วันนี้ท้องฟ้าเปิด จงโปร่งบ่มืด แต่ออกครึ้มๆ ชมบรรยากาศตอนบ่ายๆ บ่ไปไสมาไสดอกอยู่หลังบ้านนี่แหละ ฟังแต่เสียงย่างเอา <laughs> ฟังแต่เสียงย่างเอาว่ามันแข็งส่ำใดเนาะ วันเสาร์ วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะมีแข่งแรลลี่นะแรลลี่แบบ ขับ รถแข่ง รถแข่งหน้าหนาว จะมีหน้าหนาวกับหน้าร้อน <laughs> มีอยู่สองหน้านี่ล่ะ เขาก็จะมาเกตถนนมากวาดถนนไว้รอ หิมะอาจจะมาช่วงประมาณวันพฤหัสวันพุธตอนกลางคืนเช้าของวันพฤหัส เขามาเตรียมถนนหนทางไว้ บ่มีอิหยังแน่นอนเนาะอาจจะมีหิมะหรือบ่มีหิมะแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือความหนาวมันคงทน ความหนาวจะบ่ไปไสมาไส ยังอยู่คงที่ทรงโต เขามาเตรียม ถนน ก็จะมีถนนของรถยนต์แล้วก็จะมีถนนของสกูตเตอร์ แล้วก็ของ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ รถที่เขาซอยอ่ะรถที่เขาไว้ถ้าซอยแบบ ฉุกเฉินหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอิหยังซี้เขาก็จะมีสถานที่ไว้ให้จอด หรือว่าเป็นที่แบบ หม้องช่วยเหลือสำหรับ คนที่มาจาก ต่างแดนต่างถิ่นที่เขามาร่วมแข่งรถนำกัน ก็จะเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะ ผู้เพิ่นมักเพิ่นจั่งมามันหนาว <laughs> หนาวมากๆเลยท้องฟ้าเปิด ท้องฟ้าเปิด มีแสงไลๆ ตะเว็นอยากจะขึ้นกะ แต่ว่าอีเกิ้งนี่ขึ้นแล้ว <laughs> อีเกิ้งนี่บ่ไปไสมาไสเลยบ่นอน แต่พระอาทิตย์อะ แวบมาแล้ว ผู้ใดตื่นทันก็ทัน ว่าจะไปเบิ่งนั่นแหละ บ่ไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจ กลับบ้านดีกว่า มันหนาว <laughs> หน้าตึงอะ ถ้าหนาวแบบหน้าตึงกับแบบ จั่งใดล่ะ เราจะรู้สึกว่าหน้าเรามันเป็นห้าวๆ มันจะเป็นแบบคือจั่งหน้าเราจะแตกอะ คือจั่งหน้าหนาวบ้านเราอะ ออกจากบ้านมาแบบต้อง รวบปากเลียปากอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้ เนี่ย อากาศหนาวจะบ่คือกัน มื้อนี้หนาวอีหลี ลมก็บ่แฮงนะ แต่ว่าแบบความรู้สึกคือมันเย็นอะ เย็นมากๆ เลยอะ ถ้าหิมะบ่ตกมาเพิ่มก็คือจะแบบคงสภาพไว้ก็คือแบบนี้เนาะ เพราะว่าความหนาวมันยังคือเก่าอยู่ บ่ไหวแล้ว มือแข็ง อัปเดตบรรยากาศ <laughs> แถวหลังบ้านนี่แหละ บ่ไปไสมาไสดอก <laughs> คนอยู่ในป่าก็จะมีแต่วิวแบบนี้แหละ วันศุกร์ ศุกร์กับเสาร์เนาะ สองมื้อ เขาเจ้ามาแข่งรถ ก็คือใช้ถนนเส้นนี้แข่ง เข้าไปในป่าแหละ <laughs> กับผู้ที่เพิ่นมักเท่านั้นล่ะที่จะออกมาเบิ่ง แต่ส่วนมากเขาก็จะให้ความนิยมก็คือพวกรถแข่งรถหยังซี้ เขาจะ จั่งใดล่ะ คือเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเวลารถแบบขับมาเร็วๆ แล้วมันเกิดอุบัติเหตุจั่งซี้ เขาจะก็อาศัยไอ้พลังคนหรือว่าแรงของคนนี่ล่ะ ซอยยก ซอยยู้ ซอยโจม ก็คือมาซอยกัน มาซอยกันเบิ่ง มาซอยกันไปแบบรอความช่วยเหลือ เวลาเกิดอิหยังจั่งซี้ เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเขาขับมาไวๆ จั่งซี้ รถอาจจะพลิกคว่ำหรืออิหยังจั่งซี้ จะใช้แรงงานคนซะมากกว่า เพราะว่าบางหม่องมันเป็นหิมะแล้วก็รถจะเข้าไปบ่ได้ รถจะซอยบ่ได้ ก็คืออาศัยแรงคน ก็มาซอยๆ กัน คนในหมู่บ้านนี่แหละ แล้วก็คนแถวๆ ใกล้ๆ เคียงก็จะมาเบิ่ง ผู้ชม ผู้ชมนี่แหละเป็นผู้ซอย <laughs> รถก็มีนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแล้วแต่กรณีเนาะ รถที่เขามาซอยก็จะแบบฉุกเฉิน หรือว่าอิหยังที่มันแบบ ที่เหนือแรงของคนนั่นแหละ เขาจั่งสิใช้รถ จั่งสิอาศัยรถ แต่ว่าในสภาพหิมะแบบเนี้ย รถเข้าไปบ่ได้แน่นอน ก็คือต้องอาศัยแรงคน วันศุกร์วันเสาร์นี่ มาถ้าเบิ่งแข่งแรลลี่เมืองหนาวกัน